กรุงเทพต้องเผชิญกับวิกฤตจราจรอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากอุปสรรคธรรมชาติ แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนบทความนี้จะเปิดเผยรายละเอียดเต็มรูปแบบเกี่ยวกับการปิดสะพานภูมิพล 1เป็นเวลา 6 ชั่วโมง เพื่อทดสอบการรับน้ำหนักของสะพานและสิ่งที่คุณควรทราบก่อนออกเดินทาง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมการปิดสะพานครั้งนี้ถึงจำเป็น และมันจะส่งผลต่อการเดินทางของคุณอย่างไร มาดูรายละเอียดกันเลย กรมทางหลวงชนบท ทช.ได้ประกาศว่าจะมีการปิดการจราจรบนสะพานภูมิพล 1 รวมถึง 3 จุดทางขึ้นสำคัญ ซึ่งประกอบด้วยทางขึ้นจากถนนพระราม 3 ถนนสุขสวัสดิ์และสะพานภูมิพล 2 ในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันอาทิตย์ หรือรวมระยะเวลา 6 ชั่วโมงเต็ม แล้วทำไมต้องปิดนาน 6 ชั่วโมง การปิดสะพานครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การซ่อมแซมประจำแต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของโครงสร้างสะพานอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าสะพานสามารถรับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะในช่วงที่มีการใช้งานสูงเช่นเวลารุ่งอรุณ หรือเวลากลางคืน สำหรับคนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ คุณอาจจะต้องปรับแผนการเดินทางของคุณล่วงหน้าทช.ได้แนะนำเส้นทางเลี่ยงที่สามารถใช้แทนได้เช่น สะพานพระราม 9 และสะพานกรุงเทพ ซึ่งจะช่วยให้คุณเดินทางได้อย่างราบรื่น แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ควรเผื่อเวลาเดินทางมากกว่าปกติ และตรวจสอบสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ก่อนออกเดินทางเพื่อป้องกันความติดขัดที่อาจเกิดขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการปิดสะพานครั้งนี้ คุณเห็นด้วยกับมาตรการนี้หรือไม่ หรือคุณมีแนวทางอื่นที่คิดว่าจะช่วยลดผลกระทบต่อการเดินทางได้ดีกว่า มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย